นี่นะครับบล8277นะครับนี่นะบล8277นะครับ ภาษี2566นะนี่นะ16พค2566นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะ นี่นะก็ นี่นะครับวันจดทะเบียนนะครับวันที่7ธันวาคม2531นะครับ31นะบล8277จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เครื่อง 2005 นะ นี่ครับเครื่อง 2L แล้วนะนี่นะ เครื่องนี่ เครื่องเป็นใช้เครื่อง 2L นะครับคันนี้นะรายละเอียดของคันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะเอกสารพร้อมโอนเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวรอบๆคันนะครับแล้วก็รีวิวภายในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็รายละเอียดราคาเนาะเดี๋ยวขอคร่าวๆรอบๆคันสีเป็นสีเดิมๆนะครับ สีเป็นแบบเดิมๆไม่สวยนี่ ถ่ายเห็นเลยนะครับรถราคาหลักหมื่นมาแล้ว นะครับแต่รถผมใช้งานนะคันนี้นะเพิ่งไปขนส่งมาเมื่อวานนะครับ กระจกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ภายนอกเดี๋ยวดูชิดซีข้างล่างหน่อยเนาะ ตามความเป็นจริงนะครับ จะเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะเวลา 6:30 นะครับช่วงเย็นนะก็จะมีนัดกันนะครับ วันนี้ฝนตกนะนี่ครับพื้นในวันนี้ฝนตกนะวันนี้นะ บ้านใครฝนตกมาสามารถ คอมเมนต์ทักทายมาได้นะครับชิดซี ถ่ายเห็นตาม ความเป็นจริงเลยครับกระบะหลังครับ ผมใช้งานอยู่นะคันนี้นะ ป้ายทะเบียนหน้าหลังมีครบนะครับ รู้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะ แต่สีนี่ก็ไม่สวยเนาะ ตามอายุการใช้งานนะครับ เป็นคลาสสิกคลาสสิกนะใครที่กำลัง หารถเข้าไร่เข้าสวนอยู่ราคาหลักหมื่นมาแล้ว นี่นะภายในก็ ประตูก็จะประมาณนี้ เบาะ นี่นะถ่ายเห็นเลยนะครับ จะเป็นทดลองขับขี่ด้วย พื้นครับ พยายามถ่ายให้เห็นเลยนะ พื้นครับ โอเคฝั่งคนขับก็จะประมาณนี้ อ๋อประตูปิดสนิทด้วยนะครับ เดี๋ยวดูฝั่ง คนขับกันบ้างนะ เปิดประตูมา ก็เลขไมล์นะเลขไมล์น่าจะสูงอยู่พอสมควรนะครับ700,000นะครับคันนี้ 731,919 นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทนะ โอเคมา ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะครับ เปิดกุญแจมาก็ มีเผาหัวด้วยนะครับนี่นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเนาะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย เบรกดี เบรกได้ครับ ใช้ได้อยู่นะระบบไฟต่างๆใช้ได้ครบนะครับเพิ่งไปตรวจสภาพมานะเพิ่งไปโอนเปลี่ยนชื่อมานะ ก็ขนส่งเขาเช็คมาแล้วนะครับว่าไม่มีปัญหาเนาะระบบไฟต่างๆ นะครับ ถอยหน้าถอยหลังได้ครับเกียร์ เบรกดี เดินเบาได้เรียบนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยเนาะ ไป เครื่องนี้เป็นเครื่อง 2L นะครับ 2L สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 45,000 นะครับ 45,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจเหมือนเดิมก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้นะครับผมจะปักเบอร์เจ้าของนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันเองก่อนนะครับยังไงพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ